สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลีน่าจังสวนกลับหลังโดนมดดำคชาภาประจานกลางรายการดัง จากกรณีก่อนหน้านี้ทางด้านมดดำคชาภาเชิญลีน่าจังออกรายการแฉและทางด้านลีน่าจังได้มีการพูดถึงคดี forex ทรี ดี ในทำนองที่ว่าอภิรักษ์โกธิอยู่ในคุกไม่ได้ลำบากเนื่องจากในคุกมีคุก วี ไอ พี ใช้โทรศัพท์ได้แยกขังเฉพาะ วี ไอ พี นั่งเทรดหุ้นอยู่ในเรือนจำในเวลาต่อมาทางด้านกรมราชทัณฑ์ชี้แจงปมลีน่าจังพูดถึงคุก วี ไอ พี เตรียมเอาผิดหลังโดนกล่าวหาว่ามีคุก วี ไอ พี ในเรือนจำสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ประชาชนภายนอกเป็นอย่างมากจากนั้นทางด้านมดดำคชาภาในฐานะผู้ดำเนินรายการหลักอย่างรายการแฉได้ยกมือไหว้ขอโทษกรมราชทัณฑ์พร้อมบอกว่าตนก็ไม่ได้เชื่ออยู่แล้วยังมีการแย้งด้วยว่าอย่าพูดไปเรื่อยนะไม่มีนะจริงเหรอเรารู้ว่าเขาพูดไปเรื่อยทั้งนี้มีช่วงหนึ่งของรายการด้านมดดำได้กล่าวว่าจะไม่มีการนำเสนอข่าวอีกแล้วล่าสุดทางด้านลีน่าจังสวนกลับหลังโดนมดดำประจานกลางรายการดังทั้งๆที่เชิญไปเองโดยทางด้านลีน่าจังได้กล่าวว่ามาฆ่าฉันตายทั้งเป็นประจานฉันกลางรายการขอโทษก็ขอโทษไปแต่ไม่ต้องมาพูดหรอกว่าจะไม่นำเสนอลีน่าจังมึงมาเชิญกูไปกูไม่ได้ขอมึงไปมดดำมึงให้ครีเอทีฟมึงอะโทรมาบอกแม่วันนี้มดดำจะให้ไปอ่านข่าวฉันก็บอกค่ะแค่นั้นเองฉันเป็นคนนิสัยแบบนี้ถึงเวลาก็ไปให้ทำหน้าที่ก็ทำทันทีเสร็จแล้วมึงก็เอากูไปฆ่ากลางรายการประจานกูมึงคิดหรือเปล่าว่าหัวใจกูบอบช้ำขนาดไหนมดดำมึงมีความสุขไหมมึงไหว้เจ้ามูเตลูแบบเนี้ยแต่มึงกำลังทำร้ายคนแก่คนหนึ่งนี่ไงคะดูสิมันมีความสุขมากไหมมีความสุขมากเลยทำบุญทำบุญทำบุญฉันรู้ว่าเธอขอโทษเธอต้องการเอาตัวพวกเธอรอดไม่ต้องโดนฟ้องแต่ไม่ต้องกลัวถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราไม่ได้ใส่ร้ายในฐานะสื่อ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ